ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาไปดูรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก GAC Motor นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Trumpchi S เก้า ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลก รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่ทะเยอทะยานที่สุดของ GAC โดยมีเป้าหมายที่จะแข่งขันกับคู่แข่งระดับแนวหน้า ด้วยการผสมผสานดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะในราคาที่น่าสนใจมาดูกันใกล้ๆว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากภายนอก Trumpchi S เก้า โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามาพร้อมกระจังขนาดใหญ่ลายตาข่ายละเอียด ขนาบด้วยไฟหน้าเลดที่เรียวยาวไปทางซุ้มล้อฝากระโปรงที่มีเส้นคมชัดและดีไซน์เหลี่ยมสันทำให้ดูดุดันแต่ยังคงความหรูหรา กันชนหน้ามีช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพิ่มความสปอร์ต มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่แข็งแรง ซุ้มล้อหนาพร้อมล้ออัลลอยที่มีให้เลือกสูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วหลังคาลาดลงเล็กน้อยทางด้านท้าย ให้ลุคคล้าย crossover สมัยใหม่แต่ยังคงพื้นที่ภายในกว้างขวาง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวเชื่อมต่อด้วยแถบไฟแนวนอนช่วยเน้นความกว้าง กันชนท้ายมีปลายท่อไอเสียคู่เพิ่มความพรีเมียม โดยรวมแล้วการออกแบบดูอนาคตแต่ยังคงสมดุล เหมาะกับลูกค้าที่มองหาทางเลือกใหม่จากคู่แข่งญี่ปุ่นและยุโรป ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Trumpchi S เก้า ยังคงสร้างความประทับใจการออกแบบภายในเน้นทั้งความสบายและเทคโนโลยี วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังนุ่มโลหะขัดเงาและไม้ตกแต่งถูกนำมาใช้เบาะนั่งออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ ห้า คนอย่างสะดวกสบายแผงคอนโซลหน้ามีจอดิจิทัลกว้างที่เชื่อมต่อระหว่างหน้าปัดและจออินโฟเทนเมนต์เป็นแผงเดียว ดูทันสมัยและเรียบหรูระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียง เอ ไอ ระบบเสียงระดับพรีเมียมไฟ Ambient Light และระบบปรับอากาศอัจฉริยะช่วยเสริมความหรูหรา ยังมีพอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งที่ชาร์จไร้สายและคอนโซลกลางกว้างขวางเบาะหลังมีพื้นที่กว้างเบาะเอนได้ และมีจอความบันเทิงเสริมเป็นออปชั่น พื้นที่เก็บสัมภาระสามารถขยายได้เมื่อพับเบาะลง ในด้านสมรรถนะ GAC เตรียมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ รุ่นพื้นฐานคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังราว สองร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่เกียร์อัตโนมัติรุ่นที่สูงกว่าจะมีระบบไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมมากกว่า สามร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเวอร์ชันปลั๊กอินไฮบริดสำหรับการขับขี่ในเมืองด้วยไฟฟ้าล้วนระยะสั้น รุ่นมาตรฐานเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า แต่สามารถเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมโหมดการขับขี่ได้ ระบบกันสะเทือนถูกจูนให้สมดุลระหว่างความสบายและการควบคุม พวงมาลัยตอบสนองดีห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีแม้ขับด้วยความเร็วสูง ถือว่า GAC พัฒนาเรื่องความเงียบและความหรูหราได้อย่างจริงจัง ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคัน และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้ เอส เก้า ไม่แพ้คู่แข่งจากค่ายใหญ่ ๆ สำหรับราคาแม้จะขึ้นอยู่กับตลาดแต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นอยู่ราว สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และรุ่นสูงสุดพร้อมไฮบริดและออปชั่นพรีเมียมอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับ SUV ระดับเดียวกันที่มักมีราคาสูงกว่า โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก GAC Trumpchi S เก้า เป็นก้าวสำคัญของแบรนด์ดีไซน์โดดเด่นห้องโดยสารอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ขุมพลังที่ยืดหยุ่นและราคาที่แข่งขันได้ทำให้รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่อยากได้ SUV สมัยใหม่แตกต่างจากกระแสหลัก ทั้งหมดนี้คือรีวิววันนี้หากชอบการรีวิวเชิงลึกของ Trumpchi S เก้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและรอติดตามรีวิวใหม่ๆได้ที่ MPV Auto Garage